สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะครับ ผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณี จะนำเรามาพิจารณาพระธรรมของพระเจ้า จากพระธรรม ฮีบรู บทที่ แปด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสาม ด้วยกันครับ
ฮีบรูบทที่แปดข้อหนึ่งถึงสิบสาม
สรุปประเด็นสำคัญของเรื่องที่เราพูดอยู่นี้คือ เรามีมหาปุโรหิตอย่างนี้ ผู้ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าในสวรรค์ เป็นผู้ปฏิบัติกิจในสถานศักดิ์สิทธิ์ และในพระพลาแท้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตั้งไว้ ไม่ใช่มนุษย์ตั้ง เพราะว่ามหาปุโรหิตทุกคนได้รับการแต่งตั้งขึ้น เพื่อนำของถวายและเครื่องบูชามาถวาย เพราะเหตุนี้มหาปุโรหิตผู้นี้จึงจำเป็นจะต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดถวายด้วย ถ้าพระองค์ทรงอยู่ในโลก พระองค์ก็คงไม่ได้เป็นปุโรหิต เพราะว่ามีปุโรหิตที่นำของมาถวายตามธรรมบัญญัติอยู่แล้ว ปุโรหิตเหล่านั้นปฏิบัติกิจในพระพลาที่เป็นแต่แบบจำลองและเงาของสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ ดังโมเสสเมื่อท่านจะตั้งพระพลานั้น พระเจ้าก็ตรัสสั่งว่า จงระวังที่จะทำทุกสิ่งตามแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าบนภูเขา แต่บัดนี้พระเยซูทรงได้รับพันธกิจที่สูงส่งกว่าของพวกเขา เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงเป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาอันประเสริฐกว่า ซึ่งตั้งอยู่บนพระสัญญาที่ประเสริฐกว่า เพราะว่าถ้าพันธสัญญาเดิมนั้นไม่มีข้อบกพร่องแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมีพันธสัญญาที่สองอีก เพราะพระเจ้าทรงติเตียนพวกเขาว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า นี่แน่ วันเวลาจะมาถึง เมื่อเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับชนชาติอิสราเอล และกับชนชาติยูดาห์ที่ไม่เหมือนกับพันธสัญญา ซึ่งเราเคยทำกับบรรพบุรุษของเขาทั้งหลาย ในวันที่เราจูงมือพวกเขาเพื่อพาออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพราะพวกเขาไม่ได้ดำรงอยู่ในพันธสัญญาของเรา เราจึงละทิ้งพวกเขาไว้ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แหละ นี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับชนชาติอิสราเอล ภายหลังจากสมัยนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เราจะบรรจุธรรมบัญญัติของเราไว้ในจิตใจของพวกเขา และเราจะจารึกมันไว้ในดวงใจของพวกเขา และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และพวกเขาจะเป็นประชากรของเรา และพวกเขาจะไม่สอนเพื่อนบ้านและพี่น้องของตนแต่ละคนว่าจงรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะเขาทุกคนจะรู้จักเราตั้งแต่คนต่ำต้อยที่สุดจนถึงคนใหญ่โตที่สุดเพราะเราจะเมตตาต่อการอาธรรมของพวกเขาและจะไม่จดจำบรรดาบาปของพวกเขาไว้เลยเมื่อพระองค์ตรัสถึงพันธสัญญาใหม่พระองค์ก็ทรงถือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นล้าสมัยแล้วสิ่งที่กำลังล้าสมัยและเก่าไปนั้นก็ใกล้จะเสื่อมสูญ
เนื้อหาพระธรรมวันนี้เนาะ จะกล่าวถึง พันธสัญญา ของพระเจ้า ไม่ใช่สัญญานะ พันธสัญญา ปกติผม ก็พูดถึงสัญญาสัญญาสัญญา และ ได้ยินคำว่าพันธสัญญา ครั้งแรก และที่แรกก็คือในพระคัมภีร์ในคริสตจักร นะเมื่อมาเป็นคริสเตียนจึงรู้จักคำว่าพันธสัญญาเอาละวันนี้เรามาดูกัน พระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงพันธสัญญาของพระเจ้า ทำความเข้าใจกับความหมายของคำว่าพันธสัญญาด้วยกันนิดหนึ่ง เป็นจากการสรุปเนื้อหาที่อ่านจากพระคัมภีร์นะครับไม่ได้มาจาก พจนานุกรมฉบับไหนทั้งนั้นเนาะ ผม ให้ความหมายอย่างนี้ว่า พันธสัญญานั้น หมายถึงข้อตกลง อย่างเป็นทางการ ที่ถูกกำหนดขึ้น ด้วยความเห็นพ้องต้องกันของ คนสองฝ่าย และ ผูกมัด คนทั้งสองฝ่ายด้วยกัน จากความยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งมีผลบังคับใช้ สำหรับทั้งสองฝ่ายนะครับ ทันทีที่การทำข้อตกลงนั้น เสร็จสิ้น นี่คือความหมายของคำว่าพันธสัญญา คือมันไม่ใช่เป็นคำสัญญาจากใครคนใดคนหนึ่งต่ออีกคนหนึ่งแต่เป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย และมาบังคับเราทั้งสองคน และเรายินดีเมื่อเราดูข้อตกลงกันแล้วนะครับและทันทีที่การทำพันธสัญญาข้อตกลงนั้นเสร็จสิ้นปั๊บนั่นก็คือ พันธสัญญา บังคับใช้ได้เลยนะนั่นคือพันธสัญญาทั่วไป ทีนี้ที่ผมพูดถึงนั้นพันธสัญญา แต่ไม่ได้หมายถึงพันธสัญญาของพระเจ้าที่ปรากฏอยู่ในเนื้อหาในพระธรรมตอนนี้นะครับยังไม่ใช่ พันธสัญญาของพระเจ้านั้นแตกต่างกัน และ มันถ้าเราศึกษาแล้วจะเหมือนกับว่ามันตรงข้ามกับ ความหมายของคำว่าพันธสัญญา ทั่วๆไปนะครับ ถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นว่า พระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับมนุษย์ ถึงแม้จะเป็นพระเจ้าฝ่ายเดียวที่ทำพันธสัญญากับมนุษย์ แต่พระเจ้าก็ใช้คำนี้ว่าเป็นพันธสัญญา นั้น พันธสัญญาในพระคัมภีร์ ที่เป็นพันธสัญญาของพระเจ้า ที่ทำกับมนุษย์นั้น จึงไม่ได้เกิดขึ้นจากข้อตกลงใดๆ ทั้งสิ้น แต่เกิดขึ้นจาก การกำหนดของพระเจ้า ฝ่ายเดียว แต่ยังเป็นพันธสัญญาเพราะว่า ข้อกำหนด ต่างๆนะ กฎเกณฑ์กติกาหรืออะไรที่กำหนดในพันธสัญญาที่พระเจ้ากำหนดฝ่ายเดียวแล้วมาทำกับมนุษย์เนี่ย เป็นข้อกำหนดที่ก่อเกิด ผลดีกับมนุษย์ทั้งสิ้นพูดง่ายๆเลยนะครับทุกคำที่อยู่ในพันธสัญญา และที่พระองค์ทรงทำฝ่ายเดียว มีเหตุผลหลายอย่างนะครับถึงแม้ว่า มันจะไม่ไม่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์และแม้แต่ตัวเนื้อหาในเหตุผลในเนื้อหาจริงๆก็ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ก็พอจะสามารถนำมาเป็นแนวในการในการที่จะตอบคำถามว่าแล้วทำไมพระองค์ต้องทำฝ่ายเดียว เพราะว่าหนึ่ง มนุษย์เนี่ย มีความจำกัดและมีความเดือดร้อน และต้องการอะไรต่ออะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ที่มา บรรเทาความเดือดร้อน มาช่วยเหลือและแล้วก็มา พัฒนามาช่วยเยอะแยะครับซึ่งเป็นความต้องการความเดือดร้อนของมนุษย์ สอง มนุษย์ไม่รู้ว่าตัวเองจริงๆแล้ว ต้องการอะไร ที่จะมาบรรเทามาช่วยให้ตัวเองไม่ใช่แค่บรรเทานะครับมาช่วยปลดปล่อยให้มนุษย์เราหลุดจากความเดือดร้อนที่แท้จริง แล้วก็สามพระเจ้าทรงรักมนุษย์ เนื่องจากมนุษย์เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงสร้าง และพระเจ้ารักมนุษย์มากเพราะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์พระองค์จึงกำหนดพันธสัญญาทุกอย่างที่อยู่ในพันธสัญญาด้วยความรอบรู้ของพระองค์ด้วยความรักที่พระองค์มีต่อมนุษย์ ด้วยความเข้าใจในมนุษย์โดยไร้ขอบเขตจำกัด ให้กับมนุษย์นั้นการทำพันธสัญญาจึงเกิดขึ้นฝ่ายเดียวไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้อง และที่สำคัญประการที่สี่อีกประการหนึ่งคือมนุษย์เป็น เป็นฝีพระหัตถ์แห่งการทรงสร้างของพระเจ้ามนุษย์ไม่มีสิทธิ์นะครับ ที่จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการพิจารณาเพื่อทำข้อตกลง ในพันธสัญญานี้ เพราะมนุษย์เป็น จำกัดมากไงเป็นฝีพระหัตถ์เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างไม่มีสติปัญญาหรือมาตรฐานเพียงพอ ไม่ได้นิดเดียวที่จะมาถึงจุดที่จะมาทำพันธสัญญาร่วมกับพระองค์ได้ นะดังนั้น พันธสัญญาของพระเจ้าที่มาถึงมนุษย์ ด้วยบทสรุปณจุดนี้นะครับ จึงยืนยันได้เลยว่าเป็นพันธสัญญาที่พระองค์ทรงทำ เพื่อมนุษย์ ด้วยความซื่อสัตย์ความยุติธรรมตามพระลักษณะของพระเจ้าและดีต่อมนุษย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกด้าน นะนี่คือสาเหตุที่พระองค์ทรงทำพันธสัญญาและทำฝ่ายเดียวแต่ยังคงเรียกว่าพันธสัญญา น่าสนใจไหมทำไมเรียกว่าพันธสัญญาเพราะว่าพระองค์เอาข้อกำหนดเหล่านั้นมาทำกับมนุษย์แล้วบังคับ ให้มนุษย์ดำเนินตามข้อกำหนด และพระองค์ กำหนดตัวเองให้เข้ามาอยู่ภายใต้ข้อบังคับที่พระองค์ทรงเป็นผู้ทำจึงเป็นการบังคับทั้งสองฝ่ายบังคับใช้ทั้งสองฝ่าย และพระองค์กำหนดตัวเองให้มาอยู่ใต้บังคับของพันธสัญญานี้ด้วยพระสัญญา ด้วยพระสัญญาของพระเจ้าซึ่งเราได้เคยพูดกันไปแล้วว่าพระองค์ทรงทรงสัญญาไว้เยอะแยะอยู่ในพระคัมภีร์เล่มนี้ และพระองค์บังคับตัวเองนะครับกำหนดตัวเองให้อยู่ภายใต้บังคับของตัวเองในเรื่องนี้ ผมจะอ่านพระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่ขอโทษหนึ่งร้อยสิบเอ็ดไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อที่เก้าให้ฟัง เพื่อจะได้เห็นว่า พันธสัญญานี้คืออะไรนะสดุดีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อที่เก้า พระองค์ทรงส่งการไถ่มายังประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงบัญชาเห็นไหมฮะใช้คำว่าบัญชานะครับคือเป็นการบังคับนะฮะทรงบัญชาพันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจ พระนามของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์และน่าคร้ามกลัว แปลความว่า พระองค์ไม่ปรารถนาที่จะให้ใคร หลีกเลี่ยงการทำพันธสัญญากับพระองค์เพราะว่าถ้าหลีกเลี่ยงไม่ฉลาด และ ไม่มีทางออกสำหรับชีวิต แต่พระองค์ก็ไม่ต้องการให้ใครมาทำพันธสัญญากับพระองค์แบบ ที่เล่นที่จริง ต้องจริงจังพระคัมภีร์จึงใช้คำว่าพระองค์ทรงบัญชา พันธสัญญาของพระองค์เป็นนิจ และพระองค์ทรง กำหนดตัวเองอยู่ภายใต้ข้อบังคับนี้ด้วย พระสัญญายกตัวอย่างผมจะอ่านจากพระคัมภีร์นะครับพระองค์ทรงสัญญากับ โนอาห์เนาะในพระธรรมปฐมกาลบทที่เก้า ถ้ามีพระคัมภีร์ ปฐมกาลบทที่เก้าข้อที่สิบเอ็ด พระคัมภีร์พูดอย่างนี้ เราจะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับพวกเจ้าว่า ว่านี่คือพันธสัญญาเสร็จแล้วมีคำสัญญาต่อมาข้อความนี้ จะไม่ทำลายมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงโดยให้น้ำท่วมอีก และจะไม่ให้น้ำมาท่วมละทำลายโลกอีกต่อไป นี่คือพระสัญญาเห็นไหมฮะ ไม่จำเป็นที่พระองค์จะต้องมาถูก บังคับด้วยพระสัญญาของพระองค์แต่พระองค์ก็ถ่อมตัวลงมาและกำหนดตัวเองมานี่คือพระสัญญาตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับในปฐมกาลบทที่สิบเจ็ด ซึ่งตรงนี้ เราจะเห็นเลยว่าพระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัม ในบทที่สิบเจ็ดผมจะอ่านตั้งแต่ข้อสองถึงข้อสี่ซึ่งมีนอกเนื้อความอย่างนี้นะครับว่า เราจะทำพันธสัญญาของเราระหว่างเรากับเจ้า เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากมายมหาศาลนี่เป็นคำสัญญา อับราฮัมก็ซบหน้าลงถึงดิน พระเจ้าตรัสกับท่านว่านี่คือพันธสัญญาของเรากับเจ้าเจ้าจะเป็นบิดาของประชาชาติมากมาย ชื่อของเจ้าจะไม่ใช่อับรามอีกต่อไปเจ้าจะมีชื่อใหม่คืออับราฮัม เพราะเราจะให้เจ้าเป็นบิดาของประชาชาติมากมายเห็นไหมครับนี่คือพระสัญญาที่พระองค์ทำภายใต้พันธสัญญา พระองค์ทำฝ่ายเดียวแต่ผลประโยชน์ ทั้งปวงมาอยู่ที่เรา ด้วยเนื้อหาพระธรรมฮีบรูบทที่แปดที่เรา พูดถึงนี้กล่าวถึงพันธสัญญาเดิมพระเจ้าทรงทำกับมนุษย์ แต่บทที่แปดชี้เห็นว่าแต่มนุษย์ไม่สามารถดำเนินตามกฎเกณฑ์กติกาที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ในพันธสัญญาได้ และมนุษย์พลาด ด้วยความผิดพลาดของมนุษย์นี้เองทำให้มนุษย์ไม่สามารถที่จะได้รับ พระสัญญาของพระเจ้า เพราะว่าอย่าลืมว่าพันธสัญญาเป็น ข้อบังคับทั้งสองฝ่าย พระองค์ทำแต่เราไม่ทำหรือทำไม่สำเร็จเราก็ ไม่สามารถ ถ้าเราทำสำเร็จแต่พระองค์ไม่ทำเราก็ไม่สามารถแต่พระองค์ไม่มีไม่สำเร็จ ดังนั้นพระเจ้าไม่ต้องการให้เราไม่รับพระองค์มีมีมีพระสัญญาที่อยู่ในพันธสัญญาที่พระองค์ทำนั้นอยากให้เราได้พระองค์จึงตั้งพันธสัญญาใหม่ขึ้นมา เพราะใน ฮีบรูบทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบสามนี้สุดยอดครับ และพระพันธสัญญาใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อช่วยให้เราที่ไม่สามารถดำเนินตามพันธสัญญาเดิมนั้นน่ะจะสามารถหรือ ดำเนินตามพันธสัญญาได้ ซึ่งเกิดขึ้นจากพันธสัญญาใหม่ เพื่อเราจะได้รับพระสัญญาที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ทั้งหมดในพระคัมภีร์เล่มนี้ สุดยอด ความรักและความเมตตาของพระเจ้า เอาละผมจะสรุปด้วยการอ่านอีกทีหนึ่งเนาะในฮีบรูบทที่แปดผมจะอ่านจากข้อสิบ จนกระทั่งถึงข้อที่สิบสามเนาะฮะเรามาดูเนื้อหาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ฮีบรูบทที่แปดข้อที่ สิบถึงข้อที่สิบสามเนาะ เนื้อความเป็นอย่างนี้ นี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับชนชาติอิสราเอล ภายหลังจากสมัยนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เราจะบรรจุบัญญัติของเราไว้ในจิตใจของพวกเขา และเราจะจารึกมันไว้ในดวงใจของพวกเขา และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และพวกเขาจะเป็นประชากรของเรา และพวกเขาจะไม่สอนเพื่อนบ้านและพี่น้องของตนแต่ละคนว่าจงรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะเขาทุกคนจะรู้จักเรา ตั้งแต่คนต่ำต้อยที่สุดจนถึงคนใหญ่โตที่สุด เพราะเราจะเมตตาต่อการอาธรรมของพวกเขา และจะไม่จดจำบรรดาบาปของพวกเขาไว้เลย เมื่อพระองค์ตรัสถึงพันธสัญญาใหม่ พระองค์ทรงถือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นล้าสมัยแล้วสิ่งที่กำลังล้าสมัยและเก่าไปนั้นใกล้ จะเสื่อมสูญก็แปลความว่าพระเจ้าทรงให้คำมั่นสัญญาในพันธสัญญาใหม่เพื่อเราจะได้สามารถดำเนินตามพันธสัญญาที่พระองค์ทรงกำหนดไว้สำหรับเราและเราจะได้รับพระสัญญาตามที่พระองค์ทรงตั้งพระทัยไว้ที่จะให้กับเราทุกคนให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าอย่างยิ่งถึงแม้เราจะไม่เข้าใจว่าพระองค์ทำได้อย่างไร แต่เราขอบคุณพระองค์สำหรับความเมตตาความปราณีอันกว้างใหญ่ไพศาลที่มีต่อเรา ขอพระองค์ทรงโปรดให้เรามั่นใจและมั่นคง ดูในพันธสัญญาใหม่ในพระคริสต์อย่างแท้จริง แล้วก็อธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงทำทั้งปวงเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน